เอานสอนมัจจุราชมหาราชานาคาธิบดีวิสุทธิเทวา
โลกุกุตังโลก
เมื่อสักครู่นี้ครับเป็นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึก เหมือนกับมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้สำเร็จแล้วก็ ห้ามดับไฟ ซึ่งธูปก็หมดลงไปโดยที่ ไฟไม่ดับเป็นการ เปิดบวงสรวงบารมีขององค์ปู่นิลกาฬเหมือนมีเสียงบางอย่างบอกว่า ไม่ต้องดับไฟ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นไปได้ยากว่าไม่รู้ธูปไม่รู้ธูปกี่ดอกคือมันร้อนจนแล้วแล้วไฟมันก็ลงมาที่มือผมแต่ผมก็ขอว่าถ้าถ้าผมไม่ดับไฟขอให้ไม่พอง ไม่พอง แม้แต่ตอนปักธูป ธูปก็หล่นลงมาที่มือแต่จริงๆมันต้องพองนะฮะ ไม่พองเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลก กับร่างกายผมนะอาจจะเป็นเพราะเราศรัทธา